เราเนี่ยอยากจะมีสุขภาพที่ดีแล้วก็อายุที่ยั่งยืน
ครับ
เนาะซึ่งเราดูแลตัวเองกันมาโดยตลอดเลยแต่ปัจจุบัน
อือฮึ
ดรแพทย์ก็น่าจะทราบกันอยู่ว่าโอ้โหฝุ่นเยอะเนาะ
อ๋อใช่ใช่
ฝุ่นเยอะมลภาวะเยอะ
PM 2.5
ใช่เป็นแบบประเด็นหลักที่ทุกคนใส่ใจอยู่ตอนนี้เลยมันเป็นปัจจัยที่ทำให้ในเรื่องของตัวระบบภูมิคุ้มกันมันเสื่อมลงด้วยไหมคะ
นะ จริงๆส่งผลมากๆเลยนะ ก่อนหน้านี้เราก็เจอพวกไวรัสพวกเชื้อโรคอะไรต่างๆ
อืม อ่า
ซึ่งยังมีอยู่นะ ทุกวันนี้ก็ยังมี
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ยิ่งมันหนักไปอีกก็คือฝุ่น PM 2.5 แล้วหลายๆคนชินแล้วคือไม่ป้องกัน
ค่ะ อืม
อันนี้คืออันตรายมาก
นั่นไง
นะเพราะว่ามันสามารถเข้าไปจนถึงจุดในสุดของปอดเราไปถึงถุงลมของเราเลยนะครับ
อือหือ
และเข้าไปในกระแสเลือดด้วย
นี่
แล้วไปส่งผลให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราลดลงไปด้วย
ระบบภูมิคุ้มกันที่มันลดลงแบบนี้ค่ะมันส่งผล กับร่างกายแบบยังไงกันบ้างอะคะ
อันนี้คือคำถามหรือยัง
อันนี้คือคำถามเรียบร้อยแล้วค่ะ
งั้นผมต้องจับฉลากแล้วนะ
เดี๋ยวจับได้เลยค่ะโอเค
แน่
<laughs> และ
30 วินาที
ที่ได้คือ30วินาทีโอ้โหพร้อมแล้ว3 2 1เริ่มค่ะ
ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเรานะครับ จะเสื่อมลงมี2ปัจจัยหลักๆ คือเรื่องของอายุที่เพิ่มขึ้นจะลดลงแน่นอน อีกเรื่องหนึ่งก็คือพฤติกรรมนะครับ พฤติกรรมที่สำคัญที่สุดก็คือการนอนน้อยนะครับ อย่างที่2ก็คือความเครียดนะครับ แล้วอย่างที่3ก็คือเรื่องของพฤติกรรมการกินอาหารแปรรูปที่ค่อนข้างเยอะ ซึ่งเวลาเราเครียดจะทำให้การหลั่งฮอร์โมนความเครียดหรือคอร์ติซอลออกมามากขึ้นนะครับ แล้วเวลาที่เรากินอาหารแปรรูปจะทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายมากขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลจะส่งผลต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันที่แย่ลงครับ
โอ้โห
30 ก็ยังเหนื่อยอยู่นะ
30ก็ยังเหนื่อยอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าถือว่าพอดีเป๊ะเลยจริงๆ
ครับ เราจะแข็งแรงสุขภาพดีไปได้นาน ระบบภูมิคุ้มกันของเราต้องดีมากๆ
เราอยากจะภูมิคุ้มกันดีเราต้องปฏิบัติตัวหรือต้องทำอะไรยังไงอะคะ
ไปนอนครับผม
ไปนอนเลยใช่ไหมคะ <laughs> อันนี้คือด็อกเตอร์แนะนำแล้ว
คือจริงๆแล้วการนอนจะเป็นการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุด
ค่ะ
ควรนอนให้ได้อย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อวันนะครับ
อืม ต่อวัน ดรแพทย์ค่ะเราจะแบบอุ้ยนอนน้อยอยู่แล้วออกกำลังกายไม่มีเวลาจะไปเรื่องอื่นได้ไหมในการเสริมการตัวช่วยต้องไปหาอะไรกินหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็บางทีถ้าเราคิดว่าเราต้องใช้ตัวช่วยนะครับพวกเสริมวิตามินต่างๆก็ช่วยได้
อืม อืม ค่ะ
วิตามินซี
อืม
วิตามินอี
อ่า
สังกะสี อย่างเงี้ย พวกนี้ช่วยในเรื่องการ
อ๋อ
ลดความเครียดเสริมภูมิคุ้มกันได้
ค่ะ
antioxidant นะครับจากพวกผลไม้เบอร์รี่อะไรต่างๆ
อ่า
อันนี้ก็ช่วยได้ แต่สำคัญคืออาหารปกติของเราเราก็ต้องคุมด้วย
อ๋อ
พวกอาหารที่เป็นน้ำตาลสูง เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเยอะๆเนี่ยลดได้ลดเลยนะครับ
<chuckles> ลดได้ลดนะคะ
พวกเบเกอรี่ที่มีไขมันทรานส์เยอะเนี่ยนะครับลดได้ลดเลยนะครับ
ค่ะ โอ้โห
สำคัญที่สุดคือต้องดื่มน้ำเยอะๆด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
น้ำจะช่วยขับของเสียในร่างกาย เสริมระบบไหลเวียนเลือดในร่างกาย
อืม อืม
ระบบไหลเวียนเลือดดี เซลล์ภูมิคุ้มกันจะไหลไปได้ทั่วร่าง พร้อมจะจับเชื้อโรคในทุกๆที่ครับ
นี่เลย